8 คาเฟ่สุโขทัยรวมกลิ่นอายย้อนยุคมินิมอลบรรยากาศดีจิบกาแฟเมืองเก่า แวะมาเที่ยวสุโขทัยแล้วนะคะ อยากหากาแฟจิบหรือขนมอร่อยๆนะคะ วันนี้Bugaboo Cafe รวม 8 คาเฟ่สุโขทัยมาฝากกันค่ะ ที่มีทั้งความย้อนยุคมินิมอลบรรยากาศดีครบจบในคลิปนี้เลย คาเฟ่แรก Northern Ground Coffee ร้านกาแฟเล็กๆที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาตินะคะ บรรยากาศสุด cozy มากๆค่ะเหมาะกับการมานั่งจิบกาแฟชิลๆนะคะ และสำหรับร้านกาแฟร้านนี้นะคะ มีเมล็ดกาแฟให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ ทั้งคั่วอ่อนคั่วกลางและคั่วเข้ม ใช้เมล็ดกาแฟทั้งในไทยและต่างประเทศนะคะ หรือว่าใครเนี่ยไม่ใช่สายกาแฟนะคะ ทางร้านก็มีบริการ non coffee เช่นเดียวกันค่ะ ถัดมาบ้านมยุรา ร้านชาและขนมไทยที่หากินได้ยาก แต่ว่าสามารถมาสัมผัสความอร่อยและละมุนได้ที่สุโขทัยเลย บรรยากาศร้านร่มรื่นนะคะ เป็นร้านกึ่งเรือนไทยค่ะ ที่สอดคล้องกับเมนูขนมไทยนะคะทำให้ได้ความรู้สึกในการกินขนมไทยเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ โดยทางร้านนะคะจะเสิร์ฟชาหอมๆทานคู่กับขนมไทยค่ะ พร้อมแนะนำวิธีการกินให้รสชาติไม่กลบกันด้วย พิกัดถัดมาบ้านมะขวิดสุโขทัย เป็นทั้งโฮมสเตย์และร้านกาแฟริมทุ่งนานะคะ ที่มีกลิ่นอายความย้อนยุคแบบสุโขทัยบรรยากาศร่มรื่นนะคะเหมาะกับใครที่ต้องการธรรมชาตินะคะ นั่งจิบกาแฟวิวทุ่งนา และที่นี่นะคะมีบริการทั้งเครื่องดื่มอาหารและขนมไทยค่ะ ถัดมา API Bistro คาเฟ่ใจกลางเมืองสุโขทัยนะคะบรรยากาศร้านเนี่ยสุดชิคเลยค่ะ ตกแต่งโทนขาวและดำนะคะ ที่แตกต่างกันอย่างลงตัวสำหรับโทนสีขาวนะคะ จะเป็นคาเฟ่ค่ะ และโทนสีดำนะคะ จะเป็นร้านอาหารและบาร์มีมุมถ่ายรูปหลายมุมเลยนะคะ จะแวะมาดื่มกาแฟดินเนอร์ทานข้าวกับครอบครัวที่นี่ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ถัดมา Melt and Mellow นะคะ คาเฟ่เล็กๆ สไตล์มินิมอลที่ตกแต่งโทนสีขาวค่ะ มีทั้งเครื่องดื่มที่มี coffee และ non-coffee นะคะ และขนมอร่อยๆ บรรยากาศของร้านนะคะร่มรื่นเลยค่ะ มีมุมถ่ายรูปหลายมุมเลยนะคะ และมีทั้งโซน indoor outdoor ถัดมา Mevela คาเฟ่สไตล์มินิมอลเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งแต่ละ season เนี่ยทางร้านก็จะมีธีมร้านที่เข้ากับ season นั้นๆค่ะ อย่างเช่นช่วงซัมเมอร์นะคะ ทางร้านก็จะตกแต่งเป็นโทนสีเหลืองสดใสค่ะ พร้อมดอกทานตะวันที่เปล่งประกายทั่วร้าน หรือในช่วงวาเลนไทน์นะคะ ทางร้านก็จะตกแต่งในโทนสีชมพูแดงนะคะ พร้อมดอกกุหลาบเต็มร้าน พร้อมบริการเครื่องดื่มและขนมที่อร่อยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ถัดมาโญนคาเฟ่เป็นร้านกาแฟเล็กๆ สไตล์ homey นะคะ ที่มองเห็นวิวดอย บางครั้งนะคะ ก็อาจจะเห็นหมอกปกคลุมอีกด้วย บอกเลยนะคะว่าคาเฟ่นี้นะคะเหมาะกับคนที่ชื่นชอบธรรมชาติอย่างแท้จริง ที่นี่นะคะมีทั้งกาแฟอาหารนะคะ และตกเย็นก็มีบริการหมูกระทะอีกด้วย ปิ้งหมูไปชมวิวดอยไปนะคะ บอกเลยว่าฟินมากๆ สุดท้ายกับบ้านชมปราง คาเฟ่บ้านไม้เก่าที่อายุเกือบ 100 ปี ที่เก็บรักษาเอกลักษณ์ความสวยงามนะคะ พร้อมผสมผสานความร่วมสมัย บรรยากาศร่มรื่นนะคะ มีกลิ่นอายความย้อนยุคที่ซ่อนอยู่ทำให้ที่นี่นะคะเป็นหนึ่งคาเฟ่ที่น่ามาเที่ยวเลยค่ะ บริเวณด้านล่างนะคะ จะเป็นที่พักส่วนตัวค่ะ และชั้นบนนะคะ เปิดเป็นคาเฟ่ที่สามารถมองเห็นยอดพระปรางเมืองศรีสัชนาลัยได้ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 8 คาเฟ่ที่เราเลือกมาบอกได้เลยนะคะ ว่ามาเที่ยวสุโขทัยแล้วเนี่ยก็อย่าลืมไปแวะจิบกาแฟถ่ายรูปกับคาเฟ่สุโขทัยกันด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Bugaboo.TV กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo.TV ค่ะ